I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตะวันดอทตะกุชี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา พูดถึงเรื่องเพื่อนในกลุ่มที่โรงเรียนใหม่นะคะ ก็คือจะพูดถึง เอาทั้งคนที่อยู่และคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยเลยนะ ก็แบบ ก็จะมีนุ่น ฟ้า ไนท์ แจน พลอย มิ้น กิ้ง เรา ทีแรกก็คืออยู่กัน แปดคนนะคะ อันนี้ขอคนที่แบบสนิทสนิท ก็คือแปดคน ก็คือนุ่นก็จะเป็นคนที่นิสัยดีรักเพื่อนฝูง จะเป็นคนที่เข้าใจเราในทุกๆเรื่อง แม้แต่ว่าเราทำอะไรผิด นุ่นก็จะเข้าใจเรา แถมนุ่นยังมีร้านขายของด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซให้ละกันว่า จะขึ้นเฟซให้แล้วทุกคนไปดูกันเอาเองว่านุ่นขายอะไรก็ไปซื้อกันได้นะคะ ส่วนฟ้าก็ ฟ้าก็ฝาแฝดกับนุ่น แต่แฝดคนละฝานะคะ เพราะว่านิสัยช่างต่างกันมากเลยค่ะ นุ่นฟ้าก็เป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็คุยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ ซึ่งเราชอบ เราชอบ เราชอบแบบ แต่ส่วนใหญ่เราก็แบบปรึกษานุ่น ปรึกษานุ่น ไม่ก็ไนท์ ไม่ก็แจน อะไรประมาณเนี้ย ก็คือแบบไม่ค่อยจะปรึกษาฟ้าสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยกล้า เพราะว่าฟ้าจะด่าไง เพราะว่าแบบกลัวเพื่อนด่า ก็เลยไม่กล้าปรึกษาเพื่อนคนนั้นนะคะ แต่ก็คุยได้ทุกเรื่องแหละ ส่วนไนท์ก็ปรึกษาได้ คุยได้ทุกเรื่อง คอยอยู่เคียงข้างเราเวลาเราไม่มีใคร เวลาเราเป็นอะไรแบบนี้ ไนท์ก็จะคอยอยู่เคียงข้างเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆ ไนท์ก็มีร้านขายของอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้เลย แจน ต่อไปก็แจนก็จะคอยอยู่เคียงข้างเรา เวลาเราทำอะไรไม่ดี เวลาเราทำอะไรผิด เราก็ไปปรึกษาแจน แจนก็คอยอยู่เคียงข้างเรา หรือไม่เวลาเราทำงานส่งไม่ทัน แจนก็อยู่เคียงข้างเราเสมอ มาช่วยเราทำงานเนี่ย ก็คือต้องขอบคุณแจนด้วยนะคะ แล้วก็คนต่อไปก็คือพลอย พลอยก็เป็นคนเป็นคู่หูเราเองแหละ แต่ว่าคู่หูไหมก็นิดนึงเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นนุ่นมากกว่า อะไรแบบนี้ แต่พลอยก็นิสัยดีนะคะ พลอยก็นิสัยดี ก็ปรึกษาได้ คุยได้ ส่วนใหญ่ถ้าทำงานคู่เราก็จะอยู่ด้วยกันนะ ปีนี้ก็ตั้งใจเรียนไปพร้อมๆกันนะพลอย สู้ๆนะเพื่อน ก็คนต่อไปก็มิ้น มิ้นก็ไปเรียนนอร์เวย์ ก็เป็นคนที่นิสัยดีเลยคนหนึ่ง เป็นคนที่แบบสูง สูงขาวสวยมาก แบบ คือแบบ แล้วก็แบบคุยได้ทุกเรื่องอะ เออ ก็เห็นทีแรกก็แบบดูแลใจดี น่ารักดี ก็คือชอบเลย แต่ว่าเสียดายที่เราได้อยู่ด้วยกันน้อยไปนะ ต่อไปก็กิ้ง กิ้งก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่กับเราตอนมสี่และมห้า เอ้ย ม ถูกหรือเปล่าไม่ ไม่แน่ใจ เออ น่าจะประมาณนั้นแหละนะ น่าจะแบบมห้าเทอมหนึ่ง เออ มห้าในเทอมหนึ่งแหละ อยู่แป๊บเดียว อะไรประมาณนั้น ก็กิ้งก็เป็นคนที่ปรึกษาได้ทุกเรื่อง คุยได้ น่ารัก แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็คิดถึงนะ เธอ เราคิดถึงเธอนะ ก็ กิ้งก็นิสัยดีมากๆ ตอนอยู่ด้วยกันก็นั่งข้างกัน ก็แบบเป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากๆคนหนึ่งเลย ก็ต้องขอบคุณเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ ทำให้เราเป็นคนแบบนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะ ที่ทำให้เราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ยังไงก็ปีนี้จะจบมหกแล้ว ก็ขอให้สอบติดคณะที่อยากเข้า สอบติดมหาลัยที่อยากเข้านะจ๊ะเพื่อน แล้วก็อย่าลืมเพื่อนคนนี้นะ ยังไงเราก็รักพวกเธอทุกคนนะคะ ไว้เปิดเทอมเจอกันนะจ๊ะ แล้ววันเกิดใครเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญไปให้ย้อนหลังก็แล้วกันนะ ยังไงเราก็ ยังไงเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย